จ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาเก็บบักพริกเด้อจ้า
พริกต้นปูนมันยังจังงามปูนไปปูนก่อน
ต้นนี้มาต้นนี้ก็มา บ่คือต้นนี้ล่ะ
หาเก็บบักพริกไปตำปนตำอันนี้ก่อน
ว่ามันจะตายแล้วต้นนี้ตูน้ำบ่
โอ้ คือมันหอดขี้งัวเขามาพึ่ง
เออคั่วขาดเด้กินบ่อันนี้เบิดอ่ะกิน
เออเก็บเอาเก็บเอา
<laughs> กินอันนี้
พริกขี้หนูค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้เพิ่นก็บ่ใครได้กิน อืม โอ้ยหมานี่
เป็นไรยาย
เดี๋ยว เก็บไปโหลดอู้ยหน่วยอะไรก็มีก้อน
เออผักใส่
ผักไส้อ่อนโตนเอ็นเตนอยู่พี่น้อง
บรีเกียวบ่หน่อย
ฮะ มาเด้อพี่น้องมาซอยกันเก็บเด้อ
พริกต้นผุนก็มี ใบก็จะโลนใส่นะ ใส่กระตา อืมตกลงละ
ให้ละไม่ค่อยนี่ ท้ายแต่มือยายก่อนล่ะนี่
อะไรล่ะ
อุ้ยต้นมังกรแล้วก็หล่มเนาะแก่มังกรน่ะ เออมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บซอยกันเด้อ สิมาเบิ่งหน่วยอันนี้พี่น้องนี่ โอ้ย มันปลูกไว้ถิ่มถิ่มทุ่มทุ่มกับเป็นของเพิ่นได้นี่หน่วยอีหยังก่อก่อน หน่วยผักใส่ ใส่หน่อยใส่หน่อย จะก้อนนางละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ใครทั้งผีมีบ่ โอ้กำลังขึ้นอยู่พวกคน ว่าตั้งแต่ยายหน่วย สวัสดีค่ะมาด้วยจ้า เก็บพริกขี้หนูไปตำปนพี่น้อง <laughs> พริกขี้หนูพริกขี้หนู เพิ่นเอาไว้เพิ่นก็ไม่มีผู้ใดกินเพิ่นว่าเพิ่นให้ยายสอนมาเก็บเพิ่นว่าพี่น้อง ให้ยายสอนยายก้อนมาเก็บ จ้ามันนี่งามจังว่าใส่งัวลาวเว้ย เก็บไปเร็วยายก้อน
ต้นเดียวก็คือสิแปด
ให้ได้ลายแล้วบ่ยายก้อน ได้ลายเติมแล้วพี่น้องบ่บ่บ่เบิดง่ายดอกได้คู่หนึงพุ่นละเด้อกระตานี่
ต้นนี้
ต้นนี่บ่พิษ มันโดกคักเลยพี่น้อง
ไปแอฟริกาอยู่กับบ่ออกพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละจังหวะมันมีหน่วยอันนี้บ่
ห้าร้อยสิบสอง
ฮะ
เออ
ไม่ยัง
แม่บ้านครับเงินประกันยังไง
บอก
แล้วก็จะไปเสียเดี๋ยวกันยาไปบ้าน
ลมพัดเวินเวินนะพี่น้อง
เดี๋ยวจะไปวันอังคาร
พัดเวินเวิน
เดี๋ยวธนาคารมันปิดเลยมันเห็นสีนั้นต้องปิด โรงเรียนเราก็ปิดแต่ธนาคารปิด แม่นบ่พี่น้องปิดชดเชยวันที่ยะบ่มื้อนี้
เอ๊ะยายสอนเอาแว่นตามานำอยู่บ่โอ้ยกล่อง สีนักนักหัวเลยเลยเลยถามพี่น้องว่ายายสอนเอาแว่นตามาบ่
มาอยู่ให้หวานมือหวานดี
โอเคต้นเดียวกับแปดนาทีแล้วพี่น้องจ๋า
ยังมาทันเบิดอยู่นี่พี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่ยายสอนเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่อาญะอยู่พี่น้อง <laughs> เก็บบักพริกต้นเดียวก็อาญะสินอยู่เด้อบ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง เครื่องขู่สิเยอะพี่น้องเบิ่ง นี่ สิได้เต็มคู่หน่อยอยู่ดอกพี่น้อง
<laughs> ทุนเดียว
อ่ะ ถือคู่
เหลือ
เจ้าของกับอยู่ <laughs> ปลาเก็บบักพริก
ของไปดง เบิ่งเขางาม
นี่ใส่หน่วยสี่หน่วย หืมหมาอันกระเด็นเนาะ โอ้ย เขาได้เบิ่งข่าวเพื่อนบอก
อืม ไปอื่น ไปตีเลยว่า
โอ้ย
โอ้ยคนดูได้เอื่อยมันไปดู
เก็บดีๆค่ะนะ
แม่บ้านแปดคนเนาะสองเดือน ไม่ใช่ใจ
เฮินใส่เลยแหละ
ไปไม่เก็บ
ยางมาเฮือนแล้ว
<laughs> นี่ยางมา มาเขาคลิปบอกมาเด้อ
ผุนงานทั้งผุนลุกขึ้นมาผุน ขี่มอไซค์มาเก็บพี่น้องไกลไกลได้นี่ ไกลแห้งยายสอนขี่มอไซค์มาเก็บสวย
เออมาเด้อมาโตช่วยมาเก็บนั่นน่ะ
มาซอย มาซอยเก็บทำไม
เอาก่อนเงินนี่ ว่างสิมันสิเสีย
ใส่หน้าตะแกรงรถไว้นั่น
หาว่า
มาหายดอก
เอาเฮ็ดคลิปมันเลยบ่อยากมาพี่น้อง
หายสวยเนาะปะ บ่
เฮ็ดคลิป
บ่ได้ดอกเลยเขาเห็นหน้าตาอันสวยงาม
นี่ดึงเอาต้นอันนี้ไปให้งัวกินเลยนี่นี่ง่ามมาพูดนั่นจะได้
เอ้ย ต้นหญ้าบ่
อืม ดูธรรมชาติบ้านเฮา
นี่
เออยังว่าดึงเอาเลยเออนั่น กวนกวนเอาไว้ไปให้งัว มันเป็นยาเย็นของงัว
หายงานนี่
อันใดพระยศรก็อยากได้เบิดนี่เห็นหญ้านี่ก็อยากลกเอาได้นี่แต่
โอ้โอ้ขาจ่อยจะเกิดจะเอ้ยหมดแดง โอ้ยดึงหมดแดงลงมาใหญ่ใหญ่ก็ได้ ใหญ่เอ้ย ดึงหมดแดงลงมาใส่เจ้าของ
ยายก้อนยายสอนอยากนั่งละได้นี่ พูดคุเพิ่นลมลงงละงางไหวอยู่พูน เอ้าคือว่ามันปล่อยงัวขายไปแล้วเอาไว้สามตัวบ่ทันได้ขายบ่ ยายก้อนยางกับป้ากระด้งไปพุ่นล่ะ
เอาสาม เอาสาม กะหันมาทางพี่ที่เห็นว่ามาเก็บทางนี้เนาะ
เออหันไปทางพุ่นแหละแต่ยายสอน บ่ได้เอามาอันนี้ให้นั่ง
เออ เจ้าอย่างเสียก็คู่นางบ่พูนคู่อยู่พุ่น
พูนคุ พุ่นเด้
พูนน้อยๆบ่
ใกล้ๆ เออ หาคุนางก่อนพี่น้อง มันยืนด้นบ่ได้มันเจ็บหัวเข่า สินางลงได้บ่ล่ะพุ่นคุเขียวๆที่มันนางพอดีเฮ้ย <laughs> ยายก้อน คุเขียวๆที่นางพอดี ถ่ายยายก้อนเอาคุมาหายายสอนนาง <laughs> มีกบบ่ อุ้ยสวยสวยแม่วิวเนาะ งุ่มลง เอามาใส่ดาแกสอนในต้นบักพริกนี่แหละ นี่มองนางยายสอน
นี่พี่ข้างล่างเต็ม
นี่ห่วงมันพุ่นสิหักบ่นี่ห่วงมันบ่ลง เออเออ
อืม
เมียเนี่ยเอาเอาบักพริก ก็แม่นยากเนาะพี่น้องยากได้คนขาดีอะโพด ขอจบคลิปนี้ไปได้จ้าเด้อเจ็บมาแล้วดอกพี่น้องมันหลายโพด
บาย
บ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนเด้อจ้า
จ้า
จ้ายายก้อนว่าโอ้ยงึกงักงึกงักอยู่